สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำชั้นเอาไว้เก็บอะไหล่กันค่ะ ซึ่งชั้นเราก็ได้ออกแบบเองนะคะ วัดจากขนาดพื้นที่ที่เรามี เมื่อร่างแบบเสร็จเรียบร้อยเราก็คำนวณเหล็กแล้วสั่งเหล็กนะคะ เมื่อเหล็กมาส่งเราก็ทำการตัดตามแบบเลยค่ะ เมื่อเราตัดเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการประกอบค่ะ ซึ่งเราก็จะเชื่อมนะคะ ตู้เชื่อมที่ใช้วันนี้ก็เป็นตัวดีตัวดังเลยค่ะ ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือตู้เชื่อมฮูกงนะคะ เราก็จะต้องทำจิกไว้ก่อนนะคะ เวลาเราเชื่อมอันต่อไปมันจะได้เท่ากันทุกอัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมือเชื่อมเองเลยค่ะ เพราะว่าลูกน้องเราก็ยังเชื่อมไม่ค่อยสวยนะคะ เราต้องทำเองค่ะ เชื่อมแต้มไว้ก่อน จากนั้นก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งทำการเชื่อมแต้มนะคะ เมื่อเราเชื่อมแต้มไว้ทุกจุดแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเชื่อมลากยาวไปเลยค่ะ เราก็ใช้เป็นลวดเชื่อม 2.6 นะคะ เชื่อมนิ่มมากเลยค่ะ กับตู้เชื่อมฮูกงตัวนี้ ส่วนถุงมือที่ใช้นะคะ ก็ใช้ดีมากเลย ถุงมือยาวถึงศอกเลยค่ะ กันความร้อนได้ดีเลยทีเดียว ท่านใดสนใจตู้เชื่อมกับถุงมือสามารถไปที่หน้าโปรไฟล์และกดสั่งซื้อในตะกร้าร้านค้าของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชั้นเราจะหน้าตาเป็นแบบไหน นี่นะเราก็ต้องทยอยขนขึ้นมาชั้น2ค่ะ เพื่อทำการประกอบบนชั้น2นะคะ ถ้าเราประกอบเป็นชั้นไว้เลยอ่ะเราจะยกขึ้นไม่ได้ เพราะว่าบันไดเราแคบ เราก็เลยต้องเชื่อมเป็นบางส่วนแล้วเราเอามาประกอบที่ชั้น2ค่ะ ทำการเชื่อมนะคะ เริ่มจะเป็นชั้นขึ้นมาแล้วค่ะ ข้อดีของการเป็นช่างก็แบบนี้แหละค่ะ เราอยากได้อะไรตรงไหนขนาดเท่าไหร่เราสามารถดีไซน์แล้วก็สร้างมันขึ้นมาเองได้เลยค่ะ ชั้นของเราจะวางในลักษณะเป็นตัว U นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จค่ะว่าจะเป็นยังไง เราก็ได้แล้ว1ชั้นนะ ตอนนี้เราจะประกอบชั้นต่อไปค่ะ แต่ละชั้นของเราเขาจะซอยย่อยเป็นทั้งหมด8ชั้น เอาไว้เก็บอะไหล่โดยเฉพาะเลยค่ะชั้นนี้ มันก็จะยากตรงตั้งเสาเนี่ยแหละให้มันได้ฉากอะนะ เพราะตอนเราเชื่อมอะเหล็กมันก็จะดูดเนาะแล้วมันก็ดึงกัน มันก็จะมีเบี้ยวบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะชั้นเราเอาไว้ใช้งานเองค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อชั้นสำเร็จเนาะ แต่ดูแล้วมันก็ไม่แข็งแรงเท่าเราเชื่อมเองค่ะ ลองคำนวณราคาชั้นสำเร็จกับที่เราเชื่อมเองราคาก็พอๆกัน แต่ถ้าเราเชื่อมเองอะเราเลือกสเปคเหล็กได้ ความหนาอะไรเลือกเองได้หมด ขนาดชั้นเราอยากให้มันความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เราก็เลือกเองได้ สรุปแล้วเราเชื่อมเองดีกว่าค่ะ เราก็เชื่อมเสร็จทั้งหมด2ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวชั้นที่ 3 เราก็จะทำการประกอบแล้วก็เชื่อมเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้กำลังประกอบชั้นที่ 3 อยู่นะคะ ส่วน 2 ชั้นที่เสร็จแล้วเราก็จะตัดไม้อัดเอามาปูแบบนี้ค่ะ ไม้อัดเลือกความหนามา 10 มิลเลยนะคะ จะได้แข็งแรงค่ะ เมื่อชั้นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาอะไหล่มาขึ้นชั้นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชั้นที่เราทำการเชื่อมเองทั้งหมด ส่วนอะไหล่เราก็จะจัดเก็บใส่กล่องแบบนี้นะคะ เป็นกล่องพัสดุทั่วไปเนี่ยแหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่พัดลมค่ะ มีแคป มีมอเตอร์นะคะ และตัวขายดีของเราก็คือตลับลูกปืนพัดลมค่ะ นี่เลย ส่วนด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็แทบจะมีสวิตช์ของทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อแล้วค่ะ มีเยอะมากเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอะไหล่สายจี้ปูนค่ะ เราสต็อกไว้แบบเยอะมาก เอาเป็นว่าถ้าลูกค้ามาก็อาจจะรอรับกลับได้เลย เพราะอะไหล่เรามีครบนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเหล็กที่เรากลึงเอาไว้นะคะ อันนี้เราก็ทำการกลึงเองทั้งหมดค่ะ ก็จะเป็นอะไหล่ตัวบีบสลิงสายจี้ปูนขนาดต่างๆนะคะ ลูกปืนเอยซีลเอยเราก็มีครบทุกเบอร์เลยค่ะ ลูกปืนใช้ของ SKF นะคะ Made in Japan ค่ะ อะไหล่เครื่องยนต์อเนกประสงค์ แล้วก็ใช้อะไหล่ของ Honda นะคะ มีฝาดึงสตาร์ท มีถังน้ำมันครบเลยค่ะ อะไหล่มอเตอร์ อะไหล่เครื่องตัดหญ้าก็แทบจะมีครบทุกอย่างแล้วนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะไม่ได้เชื่อมชั้นนะคะ จะเอาไว้เก็บสต็อกสินค้าที่เราขายค่ะ อันนี้ยังเอาขึ้นมาไม่หมดนะคะ เราก็จะค่อยๆทยอยนำขึ้นมาเก็บไว้ชั้น 2 ค่ะ ยังจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนเลยของเยอะมากจริงๆ บางส่วนก็จะอยู่ชั้นล่างค่ะ ส่วนอันนี้นี่เรายังเอาขึ้นมาไม่หมดนะคะ จะค่อยๆทยอยเอาขึ้นไปค่ะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปซ่อมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวุ่นวายกับการจัดร้านอยู่ค่ะ แต่ยังไงก็จะลงคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ